คราวนี้นะคะเฮาก็สิมาเบิ่งนะคะ วัตถุดิบนะคะ ที่เฮาต้องเตรียมในการหมักสาโทกันค่ะนะคะ อันนี้คือลูกแป้งค่ะนะคะ ซึ่งนะคะลูกแป้งนะคะ เราจะได้สัดส่วนข้าว หนึ่ง กิโลกรัมต่อลูกแป้ง หนึ่ง ลูกนะคะ ในการหมักสาโทค่ะนะคะอ่ะแล้วเราก็บดนะคะ บดแป้งให้ละเอียดนะคะ ให้เป็นแบบนี้นะคะ เราโดยเราอาจจะใช้วิธีการตำหรือใช้นะคะ สากนะคะ บดอยู่ให้อ่าบดนะคะเขานะคะ แบบลักษณะแบบนี้ก็ได้ค่ะ ให้เป็นผงละเอียดนะคะ แล้วก็ภาชนะที่ใช้ในการบรรจุนะคะ ซึ่งบางทีเราสามารถใช้กระติกน้ำในการบรรจุก็ได้นะคะ อย่างเช่นกระติกน้ำเนี่ยตัวนี้นะคะ นี่ข้างบนเลยค่ะ นี่กระติกน้ำข้างบนนะคะอ่าแต่เจ้าของคลิปนะคะนะคะ เพื่อความสะดวกของเจ้าของคลิปในการชิมนะคะ ก็จะใช้นะคะ ขวดแก้วที่มีก๊อกน้ำนั่นเองค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าที่จะนำมาล้างเหล้าอ่ะมาล้างยางข้าวออกนั่นเองค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรานะคะแช่ข้าวไว้นะคะ หกชั่วโมงขึ้นไปนะคะ เราก็จะนำข้าวนะคะ มาล้างนะคะ ยางข้าวออกให้หมดเลยนะคะ ซึ่งนะคะเราอย่าเพิ่งไปล้างข้าวตอนที่ข้าวยังร้อนๆอยู่นะคะ เพราะจะทำให้ข้าวเนี่ยไม่ไม่อ่าไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ จะทำให้ข้าวเละนั่นเองค่ะอ่ะ คราวนี้เรามาล้างยางข้าวออกกันนะคะ การล้างยางข้าวออกได้ดีเท่าไหร่นะคะ ยิ่งนะคะทำให้นะคะเหล้าสาโทของเราหวานนั่นเองค่ะ ล้างออกเลยค่ะล้างออกสักสองรอบนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นน้ำกินนะคะ น้ำดื่มของเรานะคะ ในการล้างข้าวนะคะ อยากล้างยางข้าวนะคะ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของน้ำ อ่า เพื่อป้องกันการปนเปื้อนที่มาจากน้ำนั่นเองค่ะ อ่ะ อันนี้คือน้ำที่สองนะคะ นี่ค่ะ สาเหตุของเหล้าสาโทที่เปรี้ยวนะคะ เป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่เราล้างยางข้าวไม่สะอาดนั่นเองนะคะ เลยทำให้เหล้าสาโทของเราเปรี้ยวนั่นเองค่ะ อ่ะคราวนี้นะคะเราจะตั้งทิ้งไว้ให้ข้าวนะคะสะเด็ดน้ำนะคะหรือตั้งให้ข้าวนะคะแห้งก่อนนะคะซึ่งถ้าหากข้าวนะคะที่เราอยากล้างยางข้าวแห้งดีเท่าไหร่นะคะ การทำสาโทของเรานะคะปฏิกิริยาในการเปลี่ยนแป้งนะคะให้เป็นน้ำตาลนะคะเวลาที่เราหมักเหล้าสาโทก็จะดีมากเท่านั้นนะคะซึ่งจะทำให้เหล้าสาสาโทของเราหวานนั่นเองค่ะถ้าหากมีน้ำเจือปนมากนะคะก็จะทำให้เหล้าสาโทของเราเนี่ยมีรสชาติที่เปรี้ยวนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะการที่จะทำให้เหล้าสาโทของเราไม่เปรี้ยวคือหนึ่งต้องหนึ่งต้องล้างยางข้าวออกให้สะอาดนะคะสองนะคะ ตั้งทิ้งไว้สะเด็ดน้ำนะคะให้ข้าวแห้งนะคะหลังจากที่เราล้างยางข้าวนั่นเองค่ะ แล้วเราค่อยไปดูขั้นตอนของการนะคะ หมักเหล้าสาโทกันค่ะ มานะคะเราจะนะคะนำข้าวที่ล้างยางออกเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะสักสามสิบนาทีนะคะทำการผสมนะคะ ลูกแป้งลงไปค่ะ อ่ะ อันนี้คือลูกแป้งที่เราบดเป็นลูกแป้งหนึ่งลูกต่อข้าวหนึ่งกิโลกรัมนั่นเองนะคะ โรยไปให้ทั่วเลยนะคะ คนนะคะ อ่ะ คราวนี้นะคะเป็นสูตรเด็ดเลยนะคะให้เรานะคะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะสัก อ่าใส่น้ำตาลลงไปนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะนะคะก็เหมือนเราทำกับข้าวนั่นแหละค่ะถ้าหากเราใส่ผงชูรสนะคะก็จะเพิ่มความนัวนะคะแต่ถ้าหากเราทำนะคะเหล้าสาโทหรือว่าทำนะคะข้าวหมากนะคะถ้าเราใส่น้ำตาลลงไปด้วยเนี่ยก็จะเพิ่มความหวานนะคะความนัวของเหล้าสาโทของเรานั่นเองนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คราวนี้เราก็จะหมักนะคะ ข้าวไว้เจ็ดวันเราถึงจะมาผ่าน้ำกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการนะคะ ปิดภาชนะนะคะ ให้มิดชิดนะคะ แล้วก็วางไว้ในอุณหภูมิห้องปกติของเรานะคะ แล้วอีกเจ็ดวันเราจะมาผ่าน้ำกันนะคะ ครบหนึ่งสัปดาห์ที่เรานะคะหมักสาโทไว้แล้วต่อไปนะคะ เราจะมาผ่าน้ำกันนะคะ ซึ่งผู้นะคะทำเนี่ยทำวันอังคารที่แล้วนะคะ พอวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะคะ ก็จะถือว่าครบหนึ่งสัปดาห์พอดีนะคะ โดยการผ่าน้ำนะคะ เราจะผ่าน้ำตามปริมาณของข้าวที่เราทำเลยนะคะนะคะ ข้าวที่เราใช้หมักสาโทนะคะ หนึ่งโลจะเท่ากับนะคะ น้ำหนึ่งลิตรนะคะ ที่เราจะใช้ผ่าน้ำนะคะ อันนี้ภาชนะที่สามารถตวงนะคะ อันนี้นะคะ ตักหนึ่งครั้งเท่ากับห้าร้อยลิตรนะคะ ตักสองครั้งเท่ากับ หนึ่งลิตรพอดีค่ะนะคะ เราจะมาผ่าน้ำกันนะคะ เทน้ำลงไปเลยนะคะ เป็นน้ำที่เราใช้ดื่ม นะคะ ค่อยๆเทไปเบาๆนะคะ เดี๋ยวตัวแป้งจะแตกตัวค่ะ อ่า อันนี้ลิตรที่สองนะคะ เป็นหนึ่งลิตรพอดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการผ่าน้ำของเรานะคะ เราจะมาชิมรสชาตินะคะเหล้าสาโทของเรากันนะคะ ว่าจะมีรสชาตินะคะ หอมหวานแค่ไหนจ้านะคะ ซึ่งเคล็ดลับนะคะ ในการทำนะคะ ในการผ่าน้ำนะคะ โบราณโบราณเลยเขาบอกว่าห้ามชิมนะคะ ก่อนจะครบวันที่เรากำหนดจ้านี่ค่ะนะคะ ลักษณะสีน้ำของเขานะคะ ก็จะใส โดยนะคะ เปิดกลิ่นมาเนี่ยหอมมากเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ กรอกใส่ขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม หอมชื่นใจนะคะ แนะนำให้นะคะ เมื่อครบกำหนด เจ็ด วันแล้ว ให้เปิดใส่ขวดไว้แบบนี้นะคะ หรือว่าจะใส่ขวดพลาสติกที่เรามีนะคะ ใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ เพราะว่าถ้าหากเรานะคะ ยังคงหมักทิ้งไว้ในขวดหมักนะคะ จะทำให้เหล้าสาโทเนี่ย มีความแรงขึ้นนะคะ หมายถึงมีแอลกอฮอล์แรงขึ้นนะคะ เพื่อนะคะหยุดการทำงานของการหมักนะคะ เราควรที่จะนำเขาเนี่ยไปใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ เพื่อหยุดการหมักสาโทนั่นเองค่ะ และนะคะ ข้าวที่ยังเหลือนะคะ นี่ค่ะ ข้าวที่ยังเหลือของนะคะ สาโทนะคะ เราสามารถผ่าน้ำได้อีกหนึ่งรอบเลยนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ มีประโยชน์นะคะ เมื่อเรานะคะผ่าน้ำเสร็จเราก็จะได้นะคะเหล้าสาโทรอบที่สองนั่นเองค่ะนะคะ และอีกอย่างนะคะ ข้าวของเขานะคะ เราก็เอานำไปเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ที่เราปลูกหรือผักสวนครัวที่เราปลูกได้นั่นเองนะคะ เนี่ยลักษณะสีน้ำของเขานะคะ ก็จะเป็นสีน้ำแบบนี้ค่ะนะคะ ชิมนะคะ นะคะ กินง่ายมากเลยนะคะ สามารถทำกินตอนช่วงนะคะ เทศกาลปีใหม่ได้เลยนะคะ กินง่ายนะคะ แต่เมาง่ายเหมือนกันนะคะ ระวังระวังด้วยนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ ไม่ได้จัดทำมาคือเพื่อให้นะคะมาเมาเมานะคะ แต่จัดทำขึ้นเพื่อเป็นนะคะ การเผยแพร่วัฒนธรรมของคนไทยเราที่มีตั้งแต่ช้านานนั่นเองค่ะนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งให้กันด้วยนะคะ ซึ่งขวดนี้เนี่ยเจ้าของคลิปนะคะ จะนำไปให้ ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ได้ชิมกันนะคะ และนะคะ ช่วงนี้ยังเป็นช่วงเช้านะคะ เจ้าของคลิปยังไม่สามารถรับอ่ายังไม่สามารถดื่มได้เต็มที่นะคะ เพราะว่าต้องไปทำงานก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ แวะมาให้กำลังใจกันบ่อยๆด้วยนะคะ